เทคโนโลยีที่3นะครับที่จะช่วยลดความคลาดเคลื่อนทางยาในขั้นตอนของการบริหารยาครับเทคโนโลยีนี้ชื่อว่า Smart Infusion p u ปั Smart Infusion p u ันเป็นเครื่องควบคุมการให้ยาทางเส้นเลือดซึ่งจะช่วยทำให้เกิดความถูกต้องในการจ่ายยาทางเส้นเลือดให้กับผู้ป่วยครับ เครื่องควบคุมนี้จะมีกลไกอิเล็กทรอนิกส์เพื่อให้พยาบาลสามารถที่จะเข้าไปกำหนดค่าปริมาณความเร็วในการให้ยาสู่เส้นเลือดรวมทั้งค่าพารามิเตอร์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการให้ยาทางเลือกครับ Smart Infusion น,นปั๊มนะครับในรุ่นใหม่ๆเนี่ยจะเชื่อมโยงกับฐานข้อมูลทางยาฐานข้อมูลทางวิชาการ ซึ่งจะมีค่าสูงสุดต่ำสุดของยารายการที่กำลังจะจ่ายให้กับผู้ป่วยทางเส้นเลือดครับการเชื่อมโยงกับฐานข้อมูลเหล่านี้จะทำให้เครื่องสามารถที่จะแจ้งเตือนสามารถที่จะควบคุมปริมาณการให้ยาให้อยู่ในระดับที่ปลอดภัยนะครับซึ่งจะช่วยป้องกันความคลาดเคลื่อนในการให้ยาทางเลือดทาอีกทางหนึ่ง ฐานข้อมูลทางยาน,นี้ก็เป็นฐานข้อมูลที่สามารถที่จะปรับเปลี่ยนนะครับแก้ไขเพิ่มเติมนะครับตามมาตราฐานการทำงานมาตราฐานของวิชาการที่เกิดจากการวิจัยและคน้นคว้าใหม่ๆได้ครับประโยชน์ของการใช้ Smart Infusion p u พั s สครับถ้าพูดถึงว่ายาเม็ดนะครับเราใช้ BCMA ในการลดความคลาดเคลื่อนเพื่อระบุผู้ป่วยระบุยาระบุผู้จ่ายยานะครับสมาร์ตอินฟิวชันปัมส์ก็จะเป็นเครื่องมือในการลดความคลาดเคลื่อนในการให้ยาหรือบริหารยาที่เป็นยาที่ให้ทางหลอดเลือดครับสมาร์ตอินฟิวชันปัมส์จะช่วยควบคุมการให้ยาทางเส้นเลือดแก่ผู้ป่วยอย่างถูกต้อง จะช่วย,เ,ยวเชื่อมโยงกับฐานข้อมูลชาการเพื่อตรวจสอบความถูกต้องในเรื่องปริมาณความเร็วและค่าพารามิเตอร์ต่างๆท,ที่ปรพยาบาลตั้งไว้และแจะ้งเตือนหากไม่ตรงกันสมาร์ทอินฟิวชั่นปั๊มมีระบบอัตโนมัติในการควบคุมการเปิดและปิดการให้ยา เมื่อมีปัญหาหรือมีความเสี่ยงในการให้ยาเกิดขึ้นที่สำคัญครับระบบ Smart Infusion Pumps จะเชื่อมโยงกับระบบฐานข้อมูลอย่างนั้นข้อมูลการให้ยาปริมาณความเร็วต่างๆที่มีการให้ยาทางหลอดเลือดก,ก็จะถูกจัดเก็บไว้และมีประโยชน์ในการนำกลับมาวิเคราะห์หรือนำกลับมาค้นหาสาเหตุของความคลาดเคลื่อนทางยาได้ ข้อจำกัดครับเนื่องจากสมาร์ทอินฟิวชันปั๊มจะต้องใช้กับผู้ป่วยที่มีที่หมอใช้สั่งใช้ยาที่ให้ทางหลอดเลือดดังนั้นจะต้องใช้จำนวนมากที่สำคัญจะเป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่มีราคาสูงและมีต้นทุนในการจัดหาหมาให้บริการรวมทั้งต้นทุนในการบำรุงรักษาสูง เนดียวกันครับ Smart i n ฟิ u s i o n Pump หากซื้อมาเดียวๆประโยชน์ที่ได้ก็ไม่มากหากต้องการประโยชน์สูงจะต้องเชื่อมโยงระบบ Smart i n ฟิ u s i o n Pump กับฐานข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้องบริการข้อมูลเข้าด้วยกันก็จะเป็นประโยชน์มากๆครับ